สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่ที่บ่อน้าตุ๊นะครับ เป็นแมตช์ปลาเก๋านะครับ บุฟเฟ่บุฟเฟ่วันนี้ค่าคันเจ็ดร้อยบาทนะครับ นี่เลย ท้องฟ้าประมาณนี้นะครับ วันนี้อากาศปิดนะครับ ฝนตกพรำๆแต่เช้านะครับ นะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในวันนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นสายมัตตลินะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด นะครับ ใส่กับรอกนี่ครับ Nasci นะครับ ตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เบอร์ สองพันห้า เอส เอช จี นะครับ ส่วนสายหน้าก็จะเป็น ฟูโรคาร์บอนนะครับ รีโวท สามสิบ ปอนด์นะครับ แล้วก็ใช้เป็น Solid Snap นะครับ กิฟเบอร์หนึ่งครับ เพราะว่าวันนี้ปลาประมาณโลถึงสองโลนะครับ ก็ปลายางนะครับ วันนี้ก็เป็น Muncher นะครับ สำหรับงานปลาเก๋านะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้นะครับ จะโดนหรือเปล่านะครับ อากาศไม่ดีด้วยนะ นี่นะครับ วันนี้ผมใส่สาย มัตตลิ ศูนย์ จุดแปด ไว้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ พอดีเป๊ะโอ้ เรียบร้อยเต็มคอตัวนี้ รอดแล้วจ้า นี่แต้มแรกนะครับ ปลายาง Muncher วันนี้นะครับ ไม่ง่ายนะครับฝนตกแล้วปลากัดค่อนข้างช้านะครับ วันนี้โดนมาหนึ่งแต้มจากปลายาง Muncher นะครับ เดี๋ยวยังไง ลองหาตัววันนี้น่าจะต้องตื้อนิดนึงนะครับเพราะ อากาศไม่เป็นใจนะครับ โทษครับ แต้มสองนะครับ Muncher นี่นะ ตัวนี้เปลี่ยนเป็นสีฟ้า ครับตอนนี้ เงียบนะครับเดี๋ยวลอง เดินหา ต้องเดินนะครับวังเพราะปลากระจายแล้ววันนี้ ต้องเดินหานะ วันนี้ปลากินเลาะขอบแล้วปลาก็กระจายไม่รวมกลุ่มนะครับ ฝั่งนู้นขึ้นดีเดี๋ยวเราไปลอง กอเผื่อจะโดนมั่ง
ไอ้เนี่ย นี่ยกตองแค่ วิ่ง วิ่ง แบบนี้ อะไรจะมานะ นี่นี่คุณตัว แล้วมีเขา เอ๊ะ จับอ่ะใช่ใช่ยืนยกไปเลยยกไปเลย ยืนยืนด้วย
มาอีกแล้วครับ Muncher กออย่างเดียวนะครับ แต้มสาม ครับแต้มที่สามมาแล้วตัวนี้ กอเหมือนเดิมกอเหมือนเดิม ขอช้าๆนะครับ ตอนนี้เงียบแล้วนะครับก็โดนปลากัดไปห้าทีนะครับได้ มาสามแต้มจากปลายาง Muncher นะครับ ก็ยังไงฝากกดไลค์ฝาก กด subscribe ในช่องทาง YouTube ด้วยครับ